เมทัลทาวเวอร์พระราม 9เมทัลทาวเวอร์พระราม 9 ตึกที่สูงที่สุดในโลกเฮ้ยในไทยเมทัลทาวเวอร์เป็นตึกของฟรีเมสันอิลลูมินาติพิเศษแน่นอนเมทัลทาวเวอร์พระราม 9 เป็นตึกระฟ้าในประเทศไทยสร้างในพื้นที่โครงการพระราม 9 ภายในโครงการมีความบันเทิงสันทนาการรองรับทุกเพศทุกวัยมีงานเทศกาลประจำปีตามเทศกาลมีห้างสรรพสินค้ามีศูนย์ประชุมอาคารสำนักงานระดับสูงพื้นที่ค้าปลีกและโรงแรมมีทุกอย่างเหมือนจินตนาการเซอร์ไพรส์เมื่อสร้างเสร็จจะเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลกเฮ้ยในไทยเราพยายามออกแบบให้สวยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เมทัลทาวเวอร์พระราม 9 ตึกฟรีเมสันอิลลูมินาติเมทัลพระราม 9 เตรียมตอกเสาเข็ม